วัดบางคลานยืดเยื้อมา แปดเก้า ปีจะ สิบ ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงวันชื่นมื่นแล้วครับ เมื่อบิ๊กต่อจูงสองด้านเข้าวัดพร้อมกันครับ นี่เป็นภาพที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรครับได้จูงมือพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าวัดวัดบางคลานและสวกิตติศักดิ์เดินเข้าวัดพร้อมกันครับเพื่อไปสักการะหลวงพ่อเงิน โดยมีชาวบ้านจำนวนมากสวมเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับนั่งพนมมือต้อนรับแล้วก็ปรบมือเลยนะครับ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ให้จดจำครั้งแรกในรอบ แปดเก้า ปีครับหลังจากเกิดปัญหาภายในวัดบางคลานแห่งนี้นอกจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้มีการนัดหมายตำรวจทั่วจังหวัดพิจิตรเลยนะครับประมาณ สามร้อย นาย พร้อมกับชาวบ้านอีกประมาณ ห้าร้อย คนครับจัดทำการบิ๊กคลีนนิ่งภายในวัดครั้งใหญ่นะครับเพื่อเปิดวัดให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะอีกครั้งแล้วก็จะเริ่มด้วยงานใหญ่คือการทอดกฐินสามัคคีในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ ทั้งนี้ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังได้พูดคุยกับชาวบ้านว่าขอให้ทุกฝ่ายเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ส่วนเรื่องที่ผ่านมาไม่ต้องกลับไปพูดถึงกันอีกนะครับจากนี้ไปก็จะร่วมพัฒนาวัดและบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปครับ